โอเคมา เข้าอีเวนต์เลยนะครับเพื่อที่จะมาเปิดการ์ดกันต่อหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยผมมาเปิดแพ็คนี้นะครับนี่ แพ็คแฟนตาซีเกลือนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็คนี้ต่อเหมือนกันนะครับ ผมมีอยู่กี่แพ็คเอ่ย90แพ็คนะครับณตอนนี้ ซื้อเพิ่มไปเลย30 30มีอยู่ทั้งหมด150แพ็คนะครับ อันที่จริงแพ็คอื่นเนี่ยมันก็มีฮิวนะ ทั้ง3แพ็คเนี่ยมีฮิวเหมือนกันนะครับ แต่แพ็คนี้เนี่ยไอแพ็คแฟนตาซีเนี่ยมันมีไททานิกด้วยนะครับ ฮิวณตอนนี้นะครับฮิวอีเวนต์อ่ะ คือมัน แทบจะไม่มีราคาเลยอะ ตัวละ20ล้านนะครับคือเปิดได้ก็เท่านั้นอะนะครับฮิวอีเวนต์ ส่วนฮิวในแพ็คเติมอะ ราคามันก็ พอได้อยู่นะครับ80ล้าน200ล้านนะครับฮิว อันนี้พี่เบิ้มนะครับ ตัวใหญ่กว่าไททานิกนะครับพี่เบิ้ม มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ150แพ็คนะครับ หาทำเลเปิดเลย เฮ้ยทำไมเกมมันหน่วงจังอะเดี๋ยวนี้ เปิดรัวๆได้ปะไม่ได้อะ ถ้าผมไปเปิด ด้านนอกอีเวนต์เนี่ยมันจะ ใช้น้ำยา boost ได้ปะ ตอนอยู่ในอีเวนต์เนี่ยมันไม่สามารถใช้น้ำยา boost อะไรได้เลยนะครับ น้ำยา boost มีนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะ ได้หรือเปล่านะครับ เหมือนจะไม่ช่วยปะ <laughs> เหมือนจะเกลือเหมือนเดิมนะครับ ไม่น่าจะต่างกันอะ เกลือเหมือนเดิมเป๊ะ โอเค กลับเข้าไปเลยนะครับ เปิดต่อนะครับขอการ์ดไททานิกตึงๆ เหลืออีก86แพ็คนะครับ อาโกนี่ยังไม่มาเลยอะแค่อาโกนี่อะไอตัวที่เปิดได้เมื่อวานอะ 0.384% ป่ะอาโกนี่อะ เทรนนิ่ง ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไป เกลือกันต่อเลย สีดำปะโอเค โอเค ตัวที่2นะครับอาโกนี่ ปะ6แพ็คสุดท้ายนะครับ ขออาโกนี่อีก1ใบ และก็1แพ็คสุดท้ายขอบ โอเคขอบทองนะครับ150แพ็คนะครับ อาโกนี่2ใบทวนๆครับ เงินก็ฟาร์มได้น้อยน้อยนะครับโคตรน้อยเลยอะ เฮ้ยทำไมไม่ฟาร์มอะ ไปฟาร์มดิ เอาฟาร์มดิพ่อหนุ่ม โอ้โหเกม bug นะครับ <laughs> เว้ยเฮ้ย เกมดีมีคุณภาพนะครับ ถ้างั้นปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเกลือ เกลือเกินก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไปละบาย